ในที่สุดนะฮะความลับไม่มีในโลกนะครับคุณผู้ชมครับพี่การ <laughs> สวัสดีครับเห็นเมื่อวานไปเชียร์พี่หมิวอยู่
ครับ
อ่าวันนี้ไปไหนต่อครับเนี่ย
โอ้โห อุตส่าห์จะมาไปเป็นความลับซะหน่อย
ท่านใดต้องการเป็นกระบอกเสียงให้กับข่าวนี้นะครับผมก็ช่วยกันกดไลค์นะครับผมให้กับคลิปที่ผมทำนะครับแล้วก็กดแชร์ออกไปตามกลุ่มต่างๆเหมือนเดิมกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์นะครับหากท่านใดไม่มีกลุ่มก็แชร์ไปที่ Facebook หน้า Facebook หน้าไทม์ไลน์ Facebook ตัวเองนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวให้ทุกท่านได้ฟังเสียงของพี่กันจอมพลังนะครับอืมต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์จริงๆนะครับไม่คิดว่ากันจอมพลังจะมาจริงๆและมันมีประเด็นหนึ่งนะครับทุกท่านที่ทางกันจอมพลังเนี่ยได้ใช้คำว่า เป่าหัวหนุ่มกรรชัย นะครับ ซึ่งผมก็ตกใจนะเฮ้ยเหมือนแกพูดเล่นพูดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จริงๆอ่ะมันมันมีข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ เล่าตอนท้ายๆคลิปแล้วกันเดี๋ยวให้ทุกท่านได้ฟังทางคุณกันจอมพลังก่อนแล้วกันนะครับผมว่า อะไรยังไงนะครับกับการเห็นบอกว่ามาเที่ยวแหละนะครับเออมาเที่ยวที่สุราษฎร์ว่าอย่างนั้นมาเป็นเพื่อน พี่หนุ่มกรรชัยนะครับอืมก็เห็นว่า น่าจะมีอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับลองไปฟังดู
ครับ ไปเที่ยวสุราษฎร์ครับ
อ่า อ่าไปเที่ยวจริงหรือเปล่า
ครับก็ คุณหนุ่มกรรชัยเขาเห็นว่าจะไปเที่ยว
อ่า
แล้วเห็นมีคนบอกว่าจะเป่าหัวคุณกรรชัยด้วย ไม่รู้ ใครจะมากล้านะเออก็เลยแวะไปทำบุญกับคุณกรรชัยหน่อยนะครับ
อ่าจะแวะไปทำบุญ
ครับครับ
ไปให้กำลังใจด้วยหรือเปล่า
ครับ ก็ ก็อยากไปเรียนรู้อะไรที่สุราษฎร์บ้างนะครับเอ
อ่า
อครับ
ตอนแรกจะมาเงียบๆอ๋อไม่เห็นนักข่าวนักข่าวอยู่นี่
ครับ ไม่เห็นอยู่แต่มาตั้งอยู่ตรงเนี้ยไวมากเลยเนี่ย
ไฟเดียวกันไหมครับ
ครับ
อ่าไฟเดียวกัน
ก็ไปพร้อมกันเลย
ครับ ครับครับ
อืม
ก็ก็พร้อมครับพร้อมพร้อมพร้อม
อ่าก่อนที่จะเข้าไปเจอตัวจริงพี่กรรชัยฝากอะไรถึงเขาก่อน
ครับ ถึงใครอ่ะ
ถึงพี่พี่หนุ่มพี่หนุ่ม
ให้กำลังใจยังไงบ้างเรื่องนี้
คนห้าวกินข้าวผ่านทูบนะครับคุณกรรชัย หยอกหยอกรักกันนะครับนะก็ก็เดี๋ยวเราก็เหมือนว่าเราเราไปเที่ยวกันนะสนุกสนุกสบายสบายครับสนุกสนุกสบายสบาย
เนี่ยไม่ได้ไม่เห็นชื่อพี่เลยนะที่จะเดินทางไปวันเนี้ย
ครับ ผมเป็นตัวละครลับไง
ไอ้ตัวละครลับจริง
จริงๆผมเป็นตัวละครลับนะครับ
เชื่อเลยไหมฮะว่าความลับไม่มีในโลก
นั่นน่ะสิผมก็ไม่คิดเหมือนกันผมจะเจอที่สนามบินนี่มันมันกระทันหันมากเลยเนี่ย นะครับแต่ผมต้องตอนนี้ต้องปาระเบิดควันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันแล้ว
โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับพี่กันครับ
นะครับ ได้ครับได้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ครับคุณผู้ชมครับก็ตัวละครลับจริงๆเนี่ยนะฮะเราก็ไม่คิดว่าเราจะเจอนะครับคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้พี่กันก็จะเดินทางไปที่ สุราษฎร์ธานีนะฮะบอกว่าไม่ได้ไป เป็นกำลังใจให้ใครหรอกนะฮะไปเที่ยวนะครับคุณผู้ชมครับแหมไฟเดียวกันซะด้วยถูกไฟเหลือเกินเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
อุ๊ย กันจอมพลังพูดซะแบบขนลุกเลยนะครับทุกท่าน เอ๊ะมันมีกระบวนการแบบข่มขู่คุกคามอะไรกันขนาดนั้นเลยเหรอ นะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นข่าวลืออย่างที่ผมเล่าไปต้นๆใช่ไหม จริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะผมเห็นผมเห็นมีคนโพสต์แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเป็นใครโพสต์นะครับ ตอนตอนแรกๆเลยนะ ตอนที่ผมแบบแคปภาพอะไรมามาเล่าอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ได้แบบดูรายละเอียดอะไรมาก แต่ผมก็ตกใจเหมือนกันตอนนั้น อืม <coughs> ก็คือมาทราบภายหลังว่าเพจนั้นน่ะเป็นเพจของอ่าบังแจ็ค นะครับ เพราะว่ามันเป็นชื่อภาษาอังกฤษไง เออ ตอนนั้นคือเราก็ไม่ได้ คือเราแบบไม่ได้สังเกตแบบ เอ่อ ว่าเป็นของใครอะไรเงี้ย เห็นแต่ว่าเป็นเป็นเพจดังเนาะ เออ คนติดตามเป็นล้านอะไรเงี้ย ตอนนั้นเราก็แบบ เราก็แบบไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้คิดอะไรเยอะนะครับ คิดแต่ เอ๊ะ มัน มันมีข่าวลือมา อ่ะ ผมก็เลยทำข่าวลงไป นะครับ อืม ก็มีหลายคนมาแสดงความคิดเห็น นะครับ ก็เป็นห่วงพี่หนุ่มนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งมัน มันก็เป็นกระแสของคนใต้เนาะช่วงใหม่ๆแล้วเราติดตามข่าวกันใหม่ๆเลยแหละ เออ ก็มีความกังวลกันอยู่ เอ้ยแบบ คนใต้เขาแบบนี้แบบนี้น่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ พอเรามาติดตามจริงๆเอ้ยมันก็ไม่ใช่ <coughs> ไม่ไม่ได้ขนาดนั้น อืม แต่ทีเนี้ยผมก็ได้ไปไปไปย้อนดู โอ้เขาเหมือนเขาพูดแบบ เหมือนเขาพูดแบบ เล่นพูดหัวอะไรทำนองนี้ด้วยนะอ่าเพจบางแจ็คเนี่ยนะ ตอนนั้นนะครับผม นะครับ ก็คือเพจบางแจ็คเพจนั้นคือเป็นเพจที่เอามาจากอ่าของพี่แตงโมนิดาว่าอย่างนั้น เออ นะครับ อันนี้ก็เล่าย้อนให้ทุกท่านได้ฟังนะว่าที่ไปที่มาว่าจะมีการเป่าหัวหนุ่มกรรชัยอะไรอย่างเงี้ย อืม ซึ่ง ถ้าเกิดว่ากันจอมพลังพูดเนี่ยแสดงว่ามันไม่ได้ข่าวลือแบบธรรมดา มันลือยังไงก็ไม่รู้อะนะครับผม เออ แต่พี่หนุ่มแกไม่ได้กังวลนะ แกให้สัมภาษณ์แกไม่ได้กังวล แกไม่ได้กลัวอะไร นะครับ จริงๆแกไม่ต้องมาก็ได้อย่างที่บอกไปนะครับ ไม่ต้องมาก็ได้ นะครับ เพราะว่ามีทนายมาอยู่แล้ว แต่ว่าแกก็อยากแบบมาดูมาเห็นมาให้กำลังใจทนายด้วย หรือยังไง ไม่รู้ เออ แกก็เลยตัดสินใจมานะครับ แล้วแกก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเยอะนะ คือพักหลังมาเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังนิดนึง พักหลังมาเนี่ยพี่หนุ่มแกเปลี่ยนไปเยอะ นะครับ เหมือนแกว่าแกไม่อยากให้แสง แกไม่อยากให้ค่ากับใคร นะครับผมกับใครบางคนหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมพูดตรงนะ เพราะว่าแกไม่ได้โพสต์เลย แกไม่โพสต์ประมาณสักสามสัปดาห์ได้นะครับผม อ่า หรือไม่งั้นก็สองสัปดาห์กว่านะครับ ไม่โพสต์เกี่ยวกับเชื่อมจงเชื่อมจิตอะไรเลยนะครับผมไม่ได้ตอบโต้อะไรกับใครเลย แม้แบบทนายเชื่อมจิตแขวะแกแบบ ประมาณสามครั้งอ่ะ ในช่วงที่แกเงียบนะ โดนแขวะประมาณสามครั้ง แกก็ไม่ได้มีการตอบโต้ไม่มีการแชร์เหมือนแรกๆ แรกๆโอ้แกแชร์แกตอบโต้แกพูดสวนทุกหมัดนะครับผม เออ ทีเนี้ยแกก็คงจะแบบดูแบบมาหลายๆครั้งแหละแกอาจจะดูหลายๆช่องแต่ผมเป็นหนึ่ง ผมเป็นหนึ่งในช่องที่อธิบายนะ อธิบายว่า กลุ่มพวกนี้นะครับผมกลุ่มพวกเชื่อมจิตนี่นะครับ ก็ก็ถือว่าเขาหิวแสงนะครับผมหาคอนเทนต์นะครับนึกภาพออกไหมหากระแสอะไรเงี้ยเกาะคนดัง เออผมก็เคยพูดไป นะครับ แกก็เลยแบบ แบบหลังจากนั้นแกก็เริ่มแบบเปลี่ยนไปนะเงียบๆไปอะไรอย่างเงี้ยเออก็ว่าไปตามขั้นตอนของกฎหมายอืม แต่ที่น่าสนใจอย่างที่บอกไปว่า กันจอมพลังมานะครับแสดงว่าต้องมีเซอร์ไพรส์บางอย่างแน่นอนแหละว่ากันจอมพลังไปที่ไหนนะครับบริการไปที่นั่น <laughs> มากันเยอะนะครับผมแปดทิศบริการหลักๆก็สี่ สี่ ห้าคน นะครับที่แบบคุมเข้มยกเว้นสถานการณ์ไหนตึงๆหนักๆอะไรเงี้ยก็อาจจะแปด เจ็ด แปดคนอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าหลักๆที่แบบไปเคสแบบธรรมดาธรรมดาก็ประมาณสี่ สี่ ห้าคน นะครับเพราะว่าผมก็เจอพี่กันอยู่อยู่หลายครั้งอยู่นะครับตอนที่ผมผมไปผมไปทำข่าวภาคสนามผมจะเจอบ่อยอยู่ เออนะครับก็ได้ได้ได้ไลฟ์สดได้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยพี่กันแกเป็นคนอัธยาศัยดีนะครับผมอืม นะอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วเราก็ฝากถึงชาวสุราษฎร์นะครับผมท่านใดอยู่ใกล้ๆหรือว่างอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากไปให้กำลังใจไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมคือไปให้กำลังใจกันแล้วแบบไม่ต้องไปไม่ได้แบบว่าจะไปรวมกลุ่มกันจะไปเดินขบวนคือมันไม่ใช่ ไปคือว่าไปคือเป็นการให้กำลังใจนะครับผมให้รู้ว่าเนี่ยชาวพุทธอยู่เคียงข้างนะอะไรอย่างเงี้ย อืมนะนี่ในในในมุมมองของผมนะครับตรงนี้เลย นะส่วนผมผมคงไปไม่ทันหรอกเพราะว่า เอ่อเห็นว่าขึ้นเครื่องกันสิบเจ็ดใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่สิบ สิบหกนาฬิกาก็จะมาถึงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีหรือสามสิบนาที สิบเจ็ดนาฬิกาประมาณเนี้ยแต่เรือของผมมันออกมัน สิบเจ็ดนาฬิกา กว่าๆนะครับผม เจ็ดนาฬิกาครึ่ง นะเออกว่าผมจะไปถึงก็คงอีก นานดึกอะไรอย่างเงี้ยก็ไปไม่ทันเสียดายแอบเสียดายอยู่นะโอ้เสียดายไม่ได้ไปไม่ได้ไปต้อนรับแกตอนลงเครื่องอะไรอย่างเงี้ยอืมก็คงจะมี สื่อข่าวท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ย เอฟ ซี พี่น้องประชาชนก็คงจะมีไปกันบ้างแหละแต่เห็นพี่อ้อบอกว่าก็คงจะเยอะอยู่นะว่าอย่างนั้นเห็นพูดในในในข่าวช่องแปดนี่แหละนะครับผมอันนี้ก็เป็นคลิปข่าวจากช่องแปดนะก็ขอบคุณช่องแปดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่เกาะติดสถานการณ์ นะครับผมก็ได้ดูมาแล้วก็เอามาเป็นกระบอกเสียง ให้กับ เอฟ ซี พี่น้องประชาชนชาวพุทธนะครับโอเคผมก็เตรียมตัวเดินทางไปไปไปขึ้นเรือแล้วนะครับทุกท่าน เจอกันที่สุราษฎร์นะครับ โอเคครับผมบ๊ายบายขอบคุณและสวัสดีครับ